สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้นะคะ ก็อยากจะมาฝากให้เพื่อนๆนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงอันนี้เป็นฤดูฝนนะคะ เพื่อนๆจ๋า อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ กลับบ้านที่ต่างจังหวัดสกลนครนะคะ ทุกคนจ๋า ฝนตกทุกวันเลยค่ะ 3-4 วันที่เราอยู่สกลนครก็คือฝนตกทุกวันเลย พอกลับมาถึงชลบุรีนะคะ ทุกคนจ๋า ได้เรื่องเลยค่ะ ลูกสาวก็ไอแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำมูกนะคะ ตัวก็รุมๆนะคะ แล้วก็ให้ทานยาลดไข้นะคะ ยาแก้ไอนะคะ ก็ยาแก้แพ้เนาะ ส่วนตัวแม่เองนะคะ ตอนนี้ก็ครั่นเนื้อครั่นตัวเนาะ <laughs> เพิ่งออกอาการนะคะ น่าจะอาจจะเป็นเพราะว่าเรานอนกับลูกสาวนะคะ กำลังออกอาการค่ะว่า รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวนะคะ รุมๆนะคะ ทุกคนจ๋า แล้วก็ตอนเช้ามาอากาศเย็นๆนะคะ ก็จะไอ ก็คือคลิปนี้นะคะ อยากให้เราดูแลสุขภาพเป็นพิเศษค่ะทุกคนจ๋า กลับต่างจังหวัดฝนตกทุกวันนะคะ อากาศอึมครึม พอมาชลบุรีนะคะ ทุกคนจ๋า อากาศร้อนอบอ้าวนะคะ ไม่มีฝนเลยนะคะ ทุกคนจ๋า ก็ทำให้ร่างกายของเรานะคะ ปรับตัวไม่ทันนะคะ เพื่อนจ๋า สุขภาพก็สำคัญนะคะ ทุกคนจ๋า คลิปนี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพนะคะ เพื่อที่เราจะได้ถึงเป้าหมาย มีกำลังนะคะ ร่างกายแข็งแรง มีพลังในการส่งงานในทุกๆวันนะคะ เพื่อนจ๋า ไม่ว่าจะเป็นงานประจำนะคะ ทุกคนจ๋า หรือว่าเป็นงานครีเอเตอร์ของเรานะคะ ถ้าร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ สมบูรณ์ สุขภาพดี งานอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนจ๋า เราจะทำได้หมด มีพลัง มีกำลังใจนะคะ แต่ว่าบ้านนี้นะคะ ถึงร่างกายนะคะ เราจะตัวรุมๆนะคะ เพื่อนจ๋า หรือว่ามีไอบ้างนะคะ แต่เราก็ทานยาอะไรเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็กลับมาสู้เหมือนเดิมค่ะ เราเลือดนักสู้อยู่แล้วนะคะ ครีเอเตอร์ของเรา เรื่องขยันความอดทนนี้ก็คือยกให้เลยนะคะ เพื่อนจ๋า คลิปนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า เพื่อที่เราจะได้ไปถึงเป้าหมายที่เร็วนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนๆนะคะ สุขภาพก็ต้องเป็นลำดับที่ 1 นะคะ เพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนนะคะ ทุกหน้าที่ของเรานะคะ ให้ขับเคลื่อนไปได้อย่างดี และก็มีคุณภาพนะคะ ทุกคนจ๋า มาส่งกำลังใจค่ะ ขยันส่งงานนะคะ ส่งงานสม่ำเสมอ มีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกจ้า ปฏิสัมพันธ์ยังสำคัญนะคะทุกคน ฝากไว้จ้า